วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft Survival กันนะฮะ แค่ในชื่อ e-gamer ครับ เราเป็นแบบ ใช่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็เลยสร้างไปก่อนเลยฮะ หนึ่งคืนต่อหนึ่งคลิปฮะผมจะบอกให้ฟังฮะหนึ่งคลิปหนึ่งคืนต่อหนึ่งคลิปนะฮะ <laughs> มีกล่องเหล็กอยู่ในกล่องไม่เอา กระตุก ฮะเดี๋ยวเบ็ดแพงใช่ไหมเบ็ดพัน เล่นมุกไปเรื่อยนะเว้ย อีกแล้วเออปลาแซลมอนด้วย อืม เชื่อว่า เมื่อกี้มันจะติดแล้วว่ะ จื่อแมงเยงไอ้จุด ไม่ติด โอ้ยตบทำไม กินน้ำอยู่ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งอิงอิงเฮ้ยกินแล้วอ้าวได้กระดูกมา นี่ตกได้กระดูก <laughs> ไอ้ปลากินแล้ว อ๋อจงติด ไม่เอา จงลุกโจรเฟรมไคเซอร์ ตกปลาเสือกได้กระดูกงงแป๊บ ตกได้ธนูเอนชานก็ดีนะตกได้ธนูเอนชานเถอะขอร้อง ตกปลา หนึ่งคืนทุยหนึ่งคืนต่อหนึ่งคลิปนะฮะ อาจจะสั้นไปนิดนึงนะ เฮ้ยควัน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 กินแล้วอื้อปลาแซลมอนตัวที่สองอ้าฮ่าฮ่า เป็นไงล่ะข้าตกได้สามครั้งแล้วนะ จริงๆแล้วได้ปลามาสองตัวกระดูกหนึ่งอัน เดี๋ยวไปทำฟาร์มมันนู้นนะ เฮ้ยปลากินดิไอสัตว์ไอสัตว์ปลาแดก โอ้ย ครับ ไอ้เหี้ย <laughs> ลงไป ตบคืน <laughs> ตกไปเลย ไปไหนอะทำอะไรเหรอ อ่ะ เฮ้ยวันนี้จะ พี วี พี กันเหรอ อ่ะเอาไป วันนี้ได้ตกปลาไหมเนี่ย เดี๋ยวนะเขามี achievement ให้เผาปลาอยู่นี่ใช่ปะ นี่เอาปลาเก็บไว้ในกล่องเถอะ ปลาเก็บไว้ในกล่อง ยังไม่มี pickaxe เลย pickaxe อ๋อนี่ไง torch อะ torch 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 สามอันจะเลิน ลงเหมืองใต้บ้านนี่แหละ อืม เหรอ เออ นี่เดี๋ยวเราไปวายลึกๆกันเดี๋ยวก็เจอเหมืองเอง อืมเดี๋ยวช่องคุณ เอส เอส อาร์ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง description นะครับ โอ้ยเดี๋ยวขนหาตรงนี้ก็ได้ ไหมอ่ะ อัพยังไงอ่ะ แล้วอัพยังไงอ่ะ อย่างว่าแล้วผมเป็นนักแค่เกมมือใหม่ อะไรอยู่น้ำกินแป๊บมาเทนดิว กินอยู่เนี่ย ปานพ่อง เป็นเป็นเป็นลูกพี่แต่กูไม่สน <laughs> โอ้ย มันมีกอดเหล็กอยู่ในบ้านก็ไม่ใส่เนาะ อย่างว่าเลยเนอะไหนอะเหมืองอะ เหมืองนี่เหรอถุย เหมืองเนี่ย นี่ต้องจะเปิดอันเนี้ยให้เปิดตรงพื้นดินดีกว่าถึงจะเพาะ อืม อืม นี่นี่จืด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  นี่ นี่เอาแบบนี้อ่ะ นุกนุกนุก เหมืองเก่าแต่ไม่เคยขุดใช่ไหมฮะ ว้าว what the fuck ไม่ปักท็อตเลยเนาะ เฮ้ยวัว โค อะไร <coughs> ก็วัว ก็โคภาษาไทยก็ก็มือ <laughs> แม่งแม่ง แม่งเล่นมุกเนาะ เฮ้ยวัวโค เวลสองอะจริงๆแล้วผมได้เวลเยอะกว่านี้นะแต่ตายอะตายเพราะอะไรอะ โดนแกตันไล่ยิงอะปิ้วปิ้วปิ้ว เดี๋ยวตอนบ้านใครไว้ไม่ยิงปิ้วปิ้วปิ้ว โอ้ได้ถ่ายมายี่สิบกว่าก้อน เอาเวลเอาเวลเอาเวล ไม้เอามาบล็อกหนึ่งอะ ไม้เอามาแค่บล็อกเดียวอะ ตันแล้วเหรอแค่นี้เหรอ เหมืองบ้านแกสิตันแค่เนี้ย เนี่ยเหมืองเหมือนบ้านในเล่นอาแซนะเหมือนบ้านเขาเป็นอย่างนี้ฮะ ไอ้ยจะขึ้นยังไงเนี่ย อืม เหมือนมันตันแค่เนี้ย ตันแค่เนี้ยไม่เอาหรอกว่าเจ็บหูอ่ะ ไม่เสียงว่าจะแปลกๆนะเนื่องจากเปลี่ยนไมค์ใหม่ฮะ เหมืองแม่งเล็กชิบหายเลยนะ เหมืองแม่งเล็กชิบเป่งนะผมว่าไม่ลงดีกว่าออกดีกว่า เหมืองเล็กชิบเป่งเลย อะ ขึ้นจากเหมืองมาเนี่ย <laughs> รู้ได้ไง เอ้ยมึงไปตรงนั้นเลยเหรอ อืมได้ได้ได้ ทำไมไม่ทำโต๊ะครับเก็บเก็บไว้ในตัวหนึ่งอันเลย ไม้ก็มีอยู่นี่แต่มีน้อยชิบหายนั่นไง อาจจะเห็นว่าผมกดช้าไปนิดนึงนะเนื่องจากว่า นิ้วกูไม่ค่อยดีนะฮะ นิ้วกูไม่ใช่นิ้วเหล็กอย่างพวกมึงนะฮะขอโทษนะเผื่อหยาบ อ้อซอมบี้จิ๋ว แม่งบวก ดองขี้ เจอกี่อันอะ เราทำท็อชเพิ่มแป๊บได้ท็อชมาสามสิบสามอัน นะฮะ ได้อยู่ทำเสื้อได้สองอันอะ ไม่มาฮะ เนื่องจากว่าเน็ตแม่งกากนะ อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหน อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน ขออนุญาตใช้สูตรแป๊บหนึ่งนะฮะ ขอลงขออนุญาตใช้สูตรนะ อืมขอใช้สูตร ไม่ได้สูตรเลยนะสูตร จับ ที พี เอ้าอยู่ตรงนี้ไม่บอก ไม่บอก อยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งอยู่นิ่งๆบอกอยู่นิ่งๆไม่อยู่นิ่งใช่ไหมอ่ะอ่ะอ่ะ นี่ไง เงาอ่ะมีเพชรเห็นอยู่ อันนี้โต๊ะคราฟคราฟใหม่เลยนะ คงจะกินอ่ะ ฟาดด้วยปุ๋ยเลย ตกปลาตก นี่ข้าคือไอรอนแมนมันมัน ทำไมอ่ะ ยังไม่ได้ modify ช่องใช่ไหม ข้าพเจ้า modify แล้ว รู้สึกว่านี่อัดมาสิบเอ็ดนาทีแล้วนะ รู้สึกว่าเจ้ายังไม่ได้นี่ยัง modify ใช่ไหมเลยอัดสูงสุดได้แค่สิบห้านาที ชื่อบริฟายเป็นด้วยเหรอ อ้าว <coughs> ไม่มีโทรศัพท์แล้วจะเอาบริฟายยังไง มันมันมีสองทางนะคือทางอีเมลกับ เฮ้ยมันมีสองทางนะทางอีเมลกับทางไงเนี่ย ทางโทรศัพท์ ทางอีเมลก็ได้นี่ แต่ถ้าใจเดียวนั้นลองทางโทรศัพท์ดีกว่ามันจะง่ายกว่า ไอ้ซอมบี้มึงก็จะเหยียบขากูจังเลยค่ะอุ้ยดีว่ะฆ่าซอมบี้ได้นี่ด้วย pickaxe เหล็ก ไม่ใช่ดิได้นาพวกเหล็กพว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 ก เก็บฟักทองไว้เอาไปทำ iron golem มันไปจ่ายมาแล้วเหรอ <laughs> โง่ปะวะ เดี๋ยวนะมันบอกว่ามันใช้เน็ตข้างบ้านนี่
เปิดเป็นออนไลน์ดิ
มันต้องมีตัวเปิดเซิร์ฟ ซึ่งตัวเปิดเซิร์ฟก็ต้องใช้คอมหกสิบสี่บิตซึ่งคอมกูก็เป็นหกสิบสี่บิตแต่กูเปิดไม่เป็น เย้ได้แครอท เฮีย creeper เดี๋ยว ท่านผู้ชมมาเดี๋ยวผมมานะฮะเดี๋ยวผมออกออกเซิร์ฟแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวมานะฮะ โอเคมาแล้วฮะ โอเค เออเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะโอเคนะแป๊บนึงขอจบคลิป โอเคบ๊ายบาย